สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันวารุณีหีบแก้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฑาทิพย์ หานสุริค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ CVP ทันข่าว รายงานข่าวจากโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม จังหวัดมหาสารคามค่ะ
วันนี้เรามีข่าวที่เป็นประเด็นสำคัญ และน่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ อีกทั้งยังได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นวันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ โดยมีรถยนต์คันหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปทางจังหวัดขอนแก่น จู่ๆเกิดมีควายตัวหนึ่งวิ่งมาจากทางไหนไม่รู้ค่ะ วิ่งมาตัดหน้ารถเขาจึงทำให้เขาเหยียบเบรกรถกระทันหันทำให้ผู้หญิงที่อยู่ด้านข้าง พุ่งไปชนกับกระจกรถที่อยู่ด้านหน้าอย่างรุนแรง ซึ่งเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนี้ พบผู้บาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย ศีรษะแตก จมูกหัก และอีกหนึ่งรายเป็นชายไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยค่ะ
อ้าว แล้วทำไมผู้หญิงถึงพุ่งไปชนกับกระจกรถด้านหน้า แต่ผู้ชายไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยคะ
จากการสอบถามเขาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขานั้นรัดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ส่วนแฟนเขานั้นไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัย จึงทำให้เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้สามารถอธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวนักข่าวภาคสนามไซโชว์ของเราจะมีคำตอบมาให้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมนสิการ สมตั้งค่ะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ในกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 17 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 5 คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น จากอุบัติเหตุดังกล่าวภาคสนาม Science Show ขออธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ อ้าว คุณวารุณีและคุณจุฑาทิพย์มาพอดีเลยค่ะ งั้นเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรามีดังนี้นะคะ 1. ลูกปิงปองค่ะ 2. แก้วน้ำค่ะ 3. กระดาษฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ และ 4 ขวดน้ำพลาสติกค่ะ ค่ะ เราจะให้คุณจุฑาทิพย์ดึงแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดออกแล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจุฑาทิพย์พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว นับ 1 2 3 ดึงเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ
เป็นไงล่ะคะ ดิฉันเก่งไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะ แต่จะเก่งจริงหรือเปล่า ถ้าเก่งจริง ดิฉันจะเพิ่มลูกปิงปองจาก 1 ลูกให้เป็น 3 ลูก
โอ้โห ตั้ง3ลูกเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ และดิฉันจะให้คุณจุฑาทิพย์ดึงแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดออกเพื่อให้ลูกปิงปองตกลงไปในแก้วพร้อมกัน คุณจุฑาทิพย์พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ พร้อมหรือยัง แล้วเรามาลุ้นกันว่าคุณจุฑาทิพย์จะทำได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้ว
นับ 1 2 3 ดึงเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมน่าจะยังเห็นกันไม่ชัดใช่ไหมคะ งั้นเราไปชมภาพช้าๆชัดๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าทำไมลูกปิงปองถึงตกลงไปในแก้วพร้อมกัน คุณวารุณีและคุณจุฑาทิพย์ทราบไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ดิฉันจะอธิบายให้ฟังค่ะ เมื่อเรากระชากแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอย่างรวดเร็ว ลูกปิงปองที่อยู่บนปากขวดก็จะตกลงไปในแก้วพร้อมกัน เนื่องจากวัตถุพยายามรักษาสภาพหยุดนิ่งของมันเอาไว้ และแรงเฉื่อยพยายามรักษาสภาพหยุดนิ่งของมัน มีมากกว่าแรงที่มากระทำวัตถุจึงไม่เคลื่อนที่ไปตามกระดาษฟิวเจอร์บอร์ดและตกลงไปในแก้วนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปวัตถุก็จะรักษาสภาพหยุดนิ่งเอาไว้ได้ค่ะ วัตถุก็จะเพียงสั่นไหวหรือเซแต่ไม่เคลื่อนที่ออกจากที่เดิมค่ะ
แล้วแรงเฉื่อยคืออะไรเหรอคะ
แรงเฉื่อยคือความพยายามของวัตถุในการรักษาสภาพหยุดนิ่ง หรือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนไหว ตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันในข้อแรกที่กล่าวว่า วัตถุใดๆก็ตามจะรักษาสภาพหยุดนิ่ง หรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ในทิศทางเดิม ก็ต่อเมื่อแรงลัพธ์ที่มากระทำต่อวัตถุมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองค่ะ แสดงว่าการที่ตัวเราพุ่งไปชนกับกระจกรถด้านหน้า ก็เป็นเพราะว่าร่างกายส่วนล่างของเราติดอยู่กับเบาะรถ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรถ ในขณะที่ร่างกายส่วนบนของเรานั้นเป็นอิสระ ดังนั้นเมื่อเราเหยียบเบรกรถกระทันหัน ก็จะทำให้ตัวเราพุ่งไปชนกับกระจกรถด้านหน้าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในรถยนต์จะมีระบบรักษาความปลอดภัย โดยมีเข็มขัดนิรภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากแรงเฉื่อยด้วยนั่นเองค่ะ
แล้วประโยชน์ของแรงเฉื่อยมีอะไรไหมคะ
มีค่ะ ในการโคจรของยานอวกาศ เมื่อยานอวกาศเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 40,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์จะดับลง แต่ยานจะยังโคจรไปอีกนาน เป็นสัปดาห์หรือเป็นปีเลยค่ะ
โอ้โห แล้วแรงเฉื่อยมีประโยชน์อะไรอีกไหมคะ
มีค่ะ แรงเฉื่อยยังมีความสำคัญต่อโลกและการดำรงชีวิต เนื่องจากการที่โลกหมุนหรือเคลื่อนที่ได้นั้นอาศัยความสำคัญของแรงเฉื่อย ถ้าไม่มีแรงเฉื่อย โลกก็จะไม่เกิดการหมุน จะไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน ซีกโลกหนึ่งจะร้อน และอีกซีกโลกหนึ่งจะหนาว และสิ่งมีชีวิตบนโลกอาจจะตายลงได้ค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองเรื่องแรงเฉื่อยอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ในการขับขี่ปลอดภัยต้องสวมหมวกกันน็อกและรัดเข็มขัดนิรภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากแรงเฉื่อยด้วยนะคะ
สุดยอดไปเลยค่ะคุณมนสิการ
ยังมีอีกหลายประเด็นสำคัญเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สามารถติดตามชมกันในรายการ CYP ทันข่าวสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน ดิฉัน วารุณีหีบแก้ว
ดิฉันจุฑาทิพย์ หานสุริ
และดิฉันมนสิการสมตั้ง
สวัสดีค่ะ